RID Web Map Service กรอบแนวคิดหลัก ภารกิจของกรมชลประทาน ต้องบริหารจัดการบนเงื่อนไขภูมิประเทศและสภาวะแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงในห้วงเวลาที่เปลี่ยนไป ความสำเร็จของภารกิจจำเป็นจะต้อง integrate ทุกภาคส่วนอย่างเป็นเอกภาพ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต้องการเครื่องมือเพื่อช่วยปฏิบัติงานและตัดสินใจในการบริหารจัดการปัญหาแบบเรียลไทม์ เครื่องมือจะต้องเข้าใจง่าย สะดวกใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา หลากหลาย รวดเร็ว ในทุกสถานการณ์ ซึ่งปัจจุบันยังไม่มีเครื่องมือช่วยตัดสินใจจัดการสถานการณ์ที่เฉพาะเจาะจงให้สามารถใช้งานได้ครอบคลุมร่วมกันได้ตามต้องการ RID Web Map Service คือโปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อตอบสนองการจัดการข้อมูลใน Database ที่ผู้ใช้นำเข้าข้อมูลในด้านต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการงานตามภารกิจด้านการชลประทาน ในทุกพื้นที่ทั่วประเทศ เช่น ข้อมูลระดับน้ำ ข้อมูลปักหมุดพิกัดรายงานสถานการณ์ หรือภัยพิบัติต่างๆ พร้อมนำเข้าภาพถ่ายสถานการณ์ ข้อมูลความก้าวหน้าการดำเนินงานต่างๆ ข้อมูลรายละเอียดแปลงกรรมสิทธิ์ที่ดิน เป็นต้น ซึ่งโปรแกรมจะนำข้อมูลมาร้อยเรียงเป็นข้อมูลสารสนเทศ Information ผ่านกระบวนการวิเคราะห์คำนวณใน Black Box และรวบรวมระบบสืบค้นคัดเลือกข้อมูลให้เป็น Knowledge และแสดงผลในรูปแบบตารางข้อมูล กราฟสถิติ และ Layout Layer บนแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม Google Map รายละเอียดสูง สามารถซ้อนทับข้อมูลสารสนเทศภูมิศาสตร์เชิงพื้นที่ต่างๆ หรือข้อมูล GIS ที่ผู้ใช้สามารถอัปโหลดนำเข้า KML Layer ได้โดยง่ายด้วยตนเองตามต้องการ โดยให้บริการ service ผ่านระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต หรือ Intranet ที่ทุกคนสามารถเข้าใช้ประโยชน์ร่วมกัน เห็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันได้อย่างเป็นเอกภาพ ประโยชน์ของโปรแกรม สามารถนำเข้าข้อมูลโดยผู้ใช้ เพื่อใช้ติดตามความรุนแรงของสถานการณ์ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ประกอบการตัดสินใจในการจัดการภัยพิบัติแบบมีส่วนร่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถนำเข้าข้อมูลน้ำฝน น้ำท่า วิเคราะห์คำนวณ และตรวจติดตามสถานการณ์การบริหารจัดการน้ำ แสดงผลในรูปแบบตารางข้อมูล กราฟสถิติ และแผนที่ได้โดยง่ายตามต้องการ เพียงคลิกเดียวบนหมุดพิกัด สามารถสืบค้นคัดเลือกข้อมูลโดยคำค้นและช่วงเวลาที่ต้องการในฐานข้อมูลที่ผู้ใช้นำเข้าได้อย่างรวดเร็ว สามารถนำเข้าและซ้อนทับข้อมูลที่สืบค้น และข้อมูล GIS ได้อย่างง่ายดายโดยผู้ใช้เอง โดย Layout ข้อมูลบนแผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม Google Map ได้ตามต้องการ สามารถติดตามความก้าวหน้าการดำเนินงานในรูปแบบต่างๆได้ตามต้องการ เป็นฐานข้อมูลที่สามารถก้าวไปสู่ Big Data ได้ในอนาคต ขั้นตอนการใช้งาน การนำเข้าข้อมูล สามารถปักหมุดรายงานสถานการณ์ในพื้นที่พร้อมภาพถ่ายได้ทันที หรือเลือกพื้นที่จังหวัดหรืออำเภอหรือตำบลที่ต้องการนำเข้า GIS KML Layer ซึ่งสามารถใช้งานได้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ แล้วเลือกโครงการและอาคารชลประทานที่ต้องการนำเข้าข้อมูล อัปโหลดข้อมูล GIS Layer หรือข้อมูลน้ำฝนน้ำท่า หรือข้อมูลความก้าวหน้าการดำเนินงานต่างๆ โดยสามารถ Add Update Edit Delete ข้อมูลนำเข้าได้ตามต้องการ ซึ่งการทำงานในส่วนนี้ต้องได้รับอนุญาตจากแอดมินให้ล็อกอินเข้าใช้งานได้ การเรียกใช้ข้อมูล สามารถค้นหาข้อมูลในฐานข้อมูลตามคำค้นและช่วงเวลาได้ทันที หรือเลือกพื้นที่จังหวัดอำเภอตำบลที่ต้องการซ้อนทับข้อมูล เลือก layer ข้อมูล GIS ที่ต้องการซ้อนทับตามต้องการ หรือเลือกโครงการและอาคารชลประทานที่ต้องการเรียกใช้ข้อมูล สืบค้นคัดเลือกข้อมูลในฐานข้อมูลตามช่วงเวลาที่ต้องการ จะแสดงผลข้อมูลได้ทั้งรูปแบบตารางข้อมูล กราฟสถิติ ภาพถ่าย และแผนที่ GIS Layout บนภาพถ่ายดาวเทียม Google Map รายละเอียดสูง และสามารถดาวน์โหลดข้อมูลในฐานข้อมูลไปใช้งานได้ตามต้องการ บทสรุป เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานและผู้สนใจ สามารถนำนวัตกรรม RID Web Map Service ไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ทุกพื้นที่ทุกโครงการทั่วประเทศ เพื่อสามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยในการปฏิบัติงาน และช่วยประกอบการตัดสินใจแก้ไขปัญหาแบบบูรณาการให้แก่ปวงชนชาวไทยทั่วประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไป